เต็มกราบทุกคนเออโอเคปิดคลิป
Sorry ass D J.
อยู่ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดเหมือนเดิม หลังจากที่เราช้อนบ่อแรกไปเราได้ตัวเติบๆยักษ์ยักษ์ไปเลย ฉะนั้นเรามาดูบ่อสองบ่อสามบ่อสี่กันคลิปนี้เลย มาดูกันว่าจะใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าฝากกันเลยเชียร์ตามเลยเลยเชียงบิง ไหนมาดูวันนี้รอบแรกรอบนี้นี่ทุกคน คลิปที่แล้วเราจับได้นี่ตัวเติบๆไปว้า เต็มขวดพี่ทุกคน พ่อพ่อแกพี่ โอ้โหทุกคนเออไปแฟนต่อตากล้อง แถวนี่บ่อนี้มึงเห็นว่าไม่รู้มีไหมนะ
เออมอกันอ่ะลึกกัน
ไม่น่ามีแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวว่าเนาะ
อะไรที่คิดว่า
เออ ไม่แน่แต่ก็ แค่บ่อนี้ไม่มีมึงเห็นป่ะ ตากล้องว่ามีไหม ตากล้อง เดี๋ยวมึงเห็นเหลี่ยมเลยตากล้อง
ใช่มีอะไรอยู่
รอดูนะ เหลี่ยมนี้มีมีตัวในวันนี้เหลี่ยมนี้
เฮ้ยบางอย่างเบอร์นี่เบอร์
ตากล้อง
มาถึงอันนี้เลย
ตากล้องรู้นั้นเหลี่ยมมันจักเลย
เดี๋ยวมันเนาะ
เออ
จัดเลย
เดี๋ยวมึงจัดเหลี่ยมนี้ ห้าดีดามตรงหนึ่งบิดไม่ละเชิง
อาจจะเป็นที่รัก หาชื่อ ยีโตะมาก
ตากล้องได้มาได้ตัวหนึ่ง
ไม่ได้
น่าตักมาเลยตากล้องตักมาเลย น่าเนี่ยได้พอแม่พันแล้ว
ครับจิตนี่เดี๋ยวดู
หอนหน้าตากล้องสองตัว แม่มัน สอง ตากล้องพ่อพันแนวเลย เก็บก่อนมึงเดือดตรงตัวนี้
พันแนวแนว
เนี่ยตะปูตะปู ใช้ได้อยู่แต่มันไม่ดำปืดอืม นอนเขียวปืด
ได้ ได้ได้
นี่ทุกคน ได้บางคนว่า เข้าไปแล้วแต่แม่แมวเนาะ
แม่ไม่เอาไหม
ปล่อยแล้ว พอมารอบนอกนี้ไม่ค่อยได้ทุกคน รอบในไม่ได้ เห็นแล้วไหมทุกคน มันจะไม่ค่อย มันจะอยู่รอบในนะไม่อยู่รอบนอก
ว่าบอลนู้นเด็ดกว่าเพื่อน
แต่ว่าถ้าได้นี่มีสิทธิ์ได้ตัวใหญ่แต่ก็เหรอฮะ จริงเหรอ เด็ดก็มึงจัดไปพังเนี่ยเงินได้เถอะ เงินแล่บ่ออื่นมั่งเผื่อมันได้ตัวใหญ่ เผื่อเผื่อไว้ก่อนนี่ เวลามันคุบได้
ปาล์มชนขวดนี่เลย
ฮะ
ปาล์มชนขวดเลยป้อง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 
ไม่เผื่อ น้องเนยดิ หน่อตากล้องเห็นเลยไหมบอกแล้ว นี่
ผู้เมีย
มีมีมี
บอลสุดท้ายผมว่าไม่ทำอะไร
ฮะ ว้าวูดตัวแก วูด วูดว้าเดี๋ยว ว้าตัวนี้ทุกคน นั่นว้าวูด ว้า ดำเขียวพูดลงวูดว้า หยาบไหมวุดหยาบแล้วตัวนี้
ยาก
บอกเลยว่ามีวุดไม่เชื่อบังเอียดเลยไหม
ของแท้ ได้ได้ได้เราไปเลี้ยงหลายตัวเลย
ใช่ไหม โอ้โหทุกคนดู หยาบเลยทุกคนเลยช็อตนี้
หล่อตัวนั้นเด้งกว่าเพื่อนเลย
มันตัวแก่เพทุกคนโหลไปต่อไปต่อ ตักเลยเลยมุดผมยังเลย
มันไม่อยากตักแล้วมึงเห็นพวกนี้
มุดไม่รู้เลยนี่ว่ามันมีนี่ เห็นว่ามีนี่นอกตรงนี้ก็มี
ตัวนี้ใช่ตัวตัวตัวนี้มันชี้
เดี๋ยวนี้ไม่นิ้วชี้ทีเหรอ
ไม่อันนี้นิ้วกลาง
หลอดนี่ตรงนี้ก็มีนี่มุดเออ
เราตรงนั้นดับเลย
นี่ตรงนี้ก็มี
ชี้เท่เลย
เนี่ยแย้งไม่ถึง ตรงนี้เห็นว่านามีนี่ อือหือ ฮอนนอนมีจริงนะ ตรงนี้แน่นอน นอนนอสอง
กู้ไปไหน
ไม่รู้แหละ ตรงเนี้ย ฮันหน้าตรงเรา
มันจะรอดไอ้ร่องนี้ได้
อือหือ
ผมต้องไปจับกลางบ่อนู่นก่อน
จริงเหรอโหดแรงมุดไปเลยดิ
โดดลงไปเหมือนไอ้ตั๊กเลย
โหล่อโหดหนัดได้ตัวใหญ่นิดเดียวมุดเออล่อ สุดยอดเลยไงดีใจเลยอ่ะตรงเนี้ย นี่ไม่มีเหรอ ไม่น่าเชื่อนะว่าบ่อนี้ไม่มีนะ น้ำมันร้อนๆนะบ่อนี้ ในไปแรงมุดจับบ่อนี้ที่ทุกคนว่าจะได้ไหม เอาจริงเหรอมุด มาเลยดิ เพราะว่ามันหลบมาอยู่ไหมเรา
หาไม่ถึงมึงเลย
ตรงนี้เรามีโครง ตรงนี้เรามีโครง อืม
ขาไม่ถึง
อืม
ลงไม่ไม่ได้ขาไม่ถึง
ไม่ได้
ลึกจริงเลย
อืม ได้มาหลายตัวแต่เล็ก เนี่ยช้อนข้างๆนี่แหละเผื่อมันหลบมาวุด
ได้ ตั้มรำรำได้เดี๋ยวผมดูตรงกลางโบ
หันหน้าวุดเลยไหมบอกเลยว่าหลบมาได้หลายตัวใหญ่เลยวุด บังวุด
เดี๋ยวขวดตั้งอยู่ไหนวะ
บังวุดทุกคนดู ไงบอกเลยว่าได้ตัวใหญ่แล้ว โหลงวุดเออ อืม เอ็นวุดเอ็น วุดเออนี่ อืม อัน
เข็ดกาเลย
เขียวปืดเลยวุดหนึ่ง ไปกวดเก็บไปหน่อย
<laughs> ปลาฮากิเบงแข่งครึ่ง
โอ้โหทุกคน
แน่นเปียบเอีย
เต็มกราฟเลยทุกคนโอ้ตัวแก่ไปเลย รอบนี้ มาแล้วไม่พลาดเอามุดปิดกว่า ไปต่อนี่เงียบบอกเลยว่าตักหลบมาตรงนี้ อันน่ะ
นั่งตักอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลย
เออมันหลบมาจริงมันหลบมาจริง นี่ตรงนี้ก็มีสิทธิ์ได้
น้ำลึกมันอยู่เดี๋ยว
ไม่เราตักแถวนี้พอ อันน่ะอันน่ะอันน่ะผู้ลางวุฒเก็บก่อนรอบตัวเกลาตัวนี้
ผู้เหรอ
อันน่ะไม่ผู้บึงนี่ โลวุฒโล ตัวนี้เขียวสวยด้วย ขวาเลยทุกคนตัวนี้ โอ้โหไหนไหนดิ อืม
แน่นแบบนี้
เต็มกราฟทุกคน หยาบนี่มุดเอาไปขายยามได้เลยนะ เขาจะได้มีกำลังใจในการซื้อสาร
คือก่อน เดี๋ยวมองไปเลี้ยงก่อน
อืมเรียบร้อยไม่ได้ขายไม่ได้กินอยู่ที่ ตรงนี้ก็น่ามี อืมหมด
ผมจะเลือกให้เขาเอาตัวใหญ่ๆผมเอาไว้
เอาแล้วไม่ขายเขาตัวใหญ่
ไม่เอา
อืมสุดยอดเลยมุด
ผมก็ซื้อยี่สิบเลยเดี๋ยวใช่ไหม หายากเอง
ไม่พังแล้วทุกคนเออ ตรงนั้นนะวุฒน่าจะพังในที่ตักวุฒอ่ะ
โอ้โหอยู่เด้อพ้นมาได้ทีเดียว
ม่วงนะวุฒ
ดันพ้นเฉย
อืมได้มาแล้วตัวเล็ก
คือว่ามันมันมัน
มิงขี้
ไปตาย ใช่เหรอ
ตรงนี้น่ามีเงินวะ มันน่ะมึงวุดพังอะไรตัวใหญ่วุดโล
ใหญ่หนักไหม
วุด สองสาม เก็บก่อนวุดโล อืมไม่บ้าน นี่คน เก็บหมดเลยไม่บ้านนี้
รำรำได้หรอ
มุดใส่ก่อน ให้คนสามตัวแม่ นี่มุด ที่ใส่ เปิดขวด นี่ไม่พันไปโล
ไม่พันเหรอ
โอ้ เต็มกราฟไป อือโหทุกคน เต็มกราบทุกคนเออโอเคปิดคลิป คลิปนี้เจอใหม่คลิปหน้าเจอใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เลยเปิดเจ๋งเป้ง